ฉันรู้ว่าเธอมีเรื่องสับสน มีเรื่องไม่สบายใจ หลังจากที่เราจบความสัมพันธ์กันไป เธอคงจะคิด เธอคงจะเครียด หรือ เธออาจจะคิดว่าเราอาจจะไม่ได้ติดต่อกันแล้ว ฉันอาจจะไม่ได้ติดต่อเธอแล้ว แต่เธอรู้ไหมว่าฉันกำลังหาวิธีในการที่จะคุยกับเธออยู่ ใครจะยอมปล่อยคนที่น่ารักแสนดี คนที่เป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนแม่พาพ่อพา เป็นเหมือนคนที่ทำให้ฉันใจเย็นขึ้นน่ะ ฉันน่ะชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองแล้วนะ เพราะฉะนั้นฉันไม่มีทางจะปล่อยเธอไปแน่นอน การที่เสียเธอมันก็เป็นการที่เสียใจเหมือนกันนะ เสียคนที่รักไปอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เธอไม่ต้องห่วง ฉันกำลังวางแผน ฉันกำลังคิด ฉันกำลังจะทำบางอย่าง เพราะว่าฉันรักเธอ สาเหตุที่ฉันตัดสินใจแบบนี้เพราะว่ารัก รักจริงๆ แล้วก็รู้แล้วด้วยว่าเธอคือคนที่ใช่ ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตอะ ไม่มีใครทำให้ฉันยิ้มได้เหมือนเธอ หรือไม่มีใครเข้ามาเติมเต็มฉันได้เหมือนเธอเลย มันต้องเป็นเธอเท่านั้นน่ะ ฉันรู้สึกว่าเธอคือคนที่คุ้นเคย เธอคือคนที่ใช่ แล้วมันต้องเป็นเธอนะ ถ้าไม่ใช่เธออะ มันก็ไม่ได้อะ มันก็ไม่ได้คลิกกัน มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเติมเต็มซึ่งกันและกันขนาดนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ฉันมั่นใจแล้วนะ ว่าวันนี้คนที่ใช่ของฉันคือเธอจริงๆ นี่คือข้อความนะคะ ตอนเช้าเช้านะคะ ที่เขาฝากมาบอกคุณ ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก อ่า ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ราศีพิจิก ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ